สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับ นี่ก็มาชมรถรอๆอยู่ที่ เมืองบุรีรัมย์ครับ จ๊ะเอ๋ อิสุล็อกกี้ครับกับฮิโนเมกา จอดคู่กันเลย คันนี้ก็ ของจิ๊กโก๋ดินด่วนครับ ประตูเหลือง เหลืองน้ำเงิน รถ แท็กซี่ครับรับส่ง นักเรียน ตอนนี้ก็พักกินข้าวครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยใส่ดินเยอะเหมือนกันครับ เอ้าทำไมแกเอาท่อมาออกเงี้ย โอ้ยตัดท่อวนออกครับ เอามาออกตรงนี้แหละ โอ้ยยาง ยางเขาคุ้มมากครับ มันจะระเบิดแล้วนี่ ตัดท่อวนออกครับ ออกนี่แหละเหมือนฮีโน่เลย โอ้ยประสบการณ์เยอะครับนี่ บาข้างรอยบุบ โอ้ยใส่ดิน เต็มบึ้บเลยครับ ฮีโน่เมกาครับเดี๋ยวดูเครื่องก่อน สองร้อยสิบหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ สองร้อยสิบ นี่เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ ฟีดฟีดฟีด ไม่ดับเครื่องด้วยสงสัยจะมีเด็กอยู่ในรถ สวยครับคันนี้ มีวอด้วย เบอร์แปดครับ แปดจุดห้า สองตัวเลย อยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งครับ หมวกก็สวยครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆกันหน่อยใครอยู่ในรถนี่ ไม่กล้าไปเปิดรถเขาเลย โอ้ใส่บังฝุ่นหน้าครับ โอ้ยนี่ทีเด็ด ถังน้ำมันหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรครับสีเหลือง ก็มีลังเครื่องมือเลดด้วยครับครับ เงาแวบ เอามาเกลี่ยขี้ตมแท้ๆตรงนี้ บางคน เลดครับ โอ้เสาเลด เดี๋ยวรถผมต้องไปใส่บ้างแล้วนี่เสาเลดนี่ เจ้าเอ๋นี่ไงอีกตัวหนึ่งครับ บังฝุ่น จัดเต็มครับ โอ้เหมือนดินจะแข็งมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้ายักษ์เขียวครับ เขาก็กำลังกินข้าวกันอยู่ โอเคครับเดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน โอ้ยบางฝุ่นนี่สองเมตรแปดสิบครับยื่นออกดูอะ เกือบเกือบ สามสิบเซนแล้วมั้งครับนี่ โอ้มีกุญแจล็อกด้วยอันนี้ครับ เป็นลังเครื่องมือญี่ปุ่นนะครับ รถคันนี้น่าจะญี่ปุ่นเกือบทั้งคันบ้างนี่ ไม่ญี่ปุ่นเฉพาะยางเลย ยางกับไฟ กับมิชลิน โอ้ ปิดกระจกขาอ่อนนะ ซากุระ ติดแคบลายซากุระ หมวกยุ่นครับ กันชนหายแล้ว แต่ก่อนเป็นท่อยิงเทวดานะครับ เป็นสี่นิ้วยิงขึ้นไปข้างเสาเลย ตัวนี้ตัดออกแล้วครับสงสัยจะรำคาญ รำคาญตำรวจครับ เสียงอะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะดูตอนวิ่งซะหน่อย ตอนออกไปเดี๋ยวผมจะไปดักรออยู่ตรงนู้นน่ะ อ๋อ มาแล้วครับ เดี๋ยวดักรออยู่ฝั่งนี้แหละ เขาวิ่งออกไปทางไหนเนี่ย โอ้ ทาง โอ้ ของแท้ครับ ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง โอ้ใส่ดิน เกือบเต็มกล่องเลยครับ นี่แหละต้องคลานคลานออกไปอย่างนี้ครับ ดูสภาพทาง บาดบางฝุ่น สองเมตรแปดสิบครับ บิ๊กบิ๊ก โอ้ เที่ยวละร้อยหกสิบครับนี่ วิ่งก็ไปกับ สองกิโลบ้างสามกิโลบ้างครับ ไปกับ กินหมูเลย งานเทถนนครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ